<laughs> อ้นปูกระเบื้องอยู่หั่นน่ะ มาเบิ่งขุนดัน ขุนดันมื้อนี้รับจ๊อบพิเศษ ล้างรถเกี่ยวให้ช่างอ้น นี่ครับ มันฮั่ว มันบ่อยู่ มัดแล้วมันบ่อยู่เนาะ
มันหย่อนค่อยๆ บ่อยากให้มันสั่น
<laughs> ดีแต่ว่าสายฉีดน้ำแรงมันยาว นี่ครับ หลังจากล้างรถทีมงานตะของแล้ว มารับจ๊อบล้างรถให้ช่างอ้น เพราะช่างอ้นบ่ว่างครับ ติดภารกิจไอ้นี่ เออ พุ้นลากไปพุ้น ให้มันน้ำมันไหลพุ้น พี้ มันค่อยพี้ เออ แฮงกะซ่างมัน ให้มันว่าแต่น้ำมันไหลลงพุ้น นี่สิเข้าเฮือน มันสิเปียกไปหมด นี่ครับ สูบมันเข้าติเนี่ย สูบบ่เข้า ปิดก่อน สูบไหม มื้อนั้นกูคุมอยู่อยู่ว่าซั่น เอา เดี๋ยวสิสูบสายน้ำให้ขุนดันก่อน สูบสายน้ำบ่ได้ <laughs> รับจ้างล้างรถครับ 500 ครับ 500 ล้างรถเกี่ยวนี่บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กับการล้างรถเกี่ยว ถ้าขี้ดินติดหลายนี่ก็ โอ้ย ล้างยากเด้อ สิบอกให้ โอกโลกเด้อ ฉีดน้ำอบไว้แล้วบ่ เอาซุอย่างครับ คนขยัน บ่เคยเกี่ยงงานหมอนี่ เฮ็ดหมดว่าแต่มีคนจ้าง
โอ้ย ไปนั่งอยู่หั่นตอน
ไปสีดใส่กูเด้ <laughs> ฮะ เป็นหยัง โอ้ย ซ่างมันแล้ว มึงบ่ถอยมาอีกจักหน่อย ให้มันค่อยฝั่งนี้เว้ย
ไปเป่งหั้นมันคือบ่ไหลไป
โอ้ ซื้อน้ำมาให้กินแล้วดัน
เอ้า มันบ่อยู่บ่
ฮะ บ่อยู่ ตั้งแต่ใส่ของอ้ายมันก็ยังบ่อยู่เด้ อันนี้ปล่อยมันสิ มันบ่แน่นเด้
เป็นสายยางมันหัวมันหน่อย
พี่น้องเอ้ย ทางพุ่มๆ ออกพุ่น พุ่น ลมเป่าบ่ถึงตินั่น เป่าลมเรามันน้อยโพด สีดน้ำเข้าไป พุ่น ไหลเป็ดๆ ออกทางในพุ่น มันบ่ค่อย มันบ่ไหลออกเนาะ ล้างไอ้นี่ออกก่อน
ล้างลงไปที่แล้วเลยนะ บ่รู้สึกไม่อยู่หรือเปล่า
นี่ละหม่องล้างยากสุด ประเภทรถเกี่ยวนี่ ข้างถังน้ำมันนี่แหละนี่ แทงออกให้เพิ่นในมื้อวานนี่ มันมีอยู่ซั่นบ่เพิ่นว่า ว้าย นี่แหล้วหม่องหลายคักกว่าหมู่ซั่นดอก ว้าย เพิ่นบ่เป่าแต่เกี่ยวมาทีแรก คันเป่าเกี่ยวมาทีแรกมันแห้ง มันออกง่าย ทุกซอกทุกมุมครับ เอาให้ร่อนพี่น้อง หลาย มันเป็นแผ่นเลยเนาะ แม่นหมด โอ้ เป็นแผ่นเลย คนละสีเลยวะ ตกออกมานี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะมาเลยล่ะ
เดือนมันหลายโพดเลยนะ
นี่ครับ รถใหม่ๆ ก็ชนบุบหมดแล้วนี่ แล้วนี่ หักหมดครับ ทางหน้าครับพุ้น บี้เข้าไปหมด ครับ ผู้เดียวครับ บ่ไหวติล่ะ ยามมื้อคืนมาก็เมื่อย หิวนอนกับหม่นป่าหม่นดงไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว ปีหน้าเพิ่นสิหาผู้ไปนำใหม่ครับ ปีนี้ผู้ไปนำบ่ผ่านว่าซั่น ต้องฉีดน้ำแทงออกทุกมุมครับ ถ้าบ่ฉีดแทงออกบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นฝุ่น เป็นขี้ตม มันไปอยู่ทุกซอกทุกมุมรถเกี่ยวนี่ ยิ่งถ้าได้จมนี่ โอ้ย จักเพิ่นเข้าไปอยู่แต่ยามใดเด้ นำซอก ไล่ล้างขี้ตมออกให้มันหมดๆ ล้างรถนี่อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำใดส่ำหนึ่งคนบ่ละเอียดนี่ เฮ็ดพอลวกๆ นี่ ผลเสียหายก็เกิดขึ้นเวลาเฮาไปจอดไว้ครับ เอาไปจอด สนิมมันสิกัดบัดนี้ มันสิกัดเฟรม มันสิกัดตัวถังรถครับ มันสิเฮ็ดให้รถผุเร็ว แต่ถ้าเฮาล้างดีๆ ล้างสะอาด เฮาไปจอดปุ๊บ มันก็ เวลามันแห้งมาคือมันก็แห้งไปเลยนะ มันจะบ่มีคราบขี้ตม คราบสนิมเกาะ มันก็บ่กัด
ไม่ไหลอยู่ได้แล้ว น้ำมันแห้งแล้วอยู่ได้
ว่า อันนี้ฤดูกาลแรกของรถคันนี้ครับ เพิ่งเอามา หมู่เขาเกี่ยวไปจนเขาเจ้าดอสิแล้ว แล้วเพิ่นจั่งได้มานะ มันค่ายากนำทำเรื่องนะครับ ค่ายากนำทำเรื่อง ที่ผมรีวิวมื้อแรกที่มาจอดเอารถลงเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนติดต่อเซลล์ให้ ติดต่อเซลล์ให้ แล้วก็เป็นคนดำเนินการขายรถเกี่ยวคันยันมาออกไปให้เพิ่นนะครับ ก็มันก็บ่มีไผ มันก็มีแต่พี่แต่น้องเนาะ อันนี้ก็ส่ำน้อง น้องสาวน้องชายครับ จมมากะ พวกผมแล่นไปเอาขึ้นให้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้อนั้น มื้อเพิ่นจมนั่น จมหายไปเทิงสองล้อเลย ขุนดันไปลากขึ้นให้เพิ่นครับ เอาอีเฒ่าไปลากขึ้น บาดนี้ก็ มื้อลูกปืนเขย่าตะแกรงแตกนั่นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ผมก็เป็นคนไปเปลี่ยนลูกปืนให้อีก เนื่องจากว่าเพิ่นบ่เก่งรถบ่เป็นนะครับ ขับได้ซื่อๆ นะครับ ก็เลยได้อาศัยเบิ่งซอยกันไปนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเกิดยามเฮาจมเฮาหยังเฮาเอาขึ้นบ่ไหวก็ต้องได้อาศัยเอาคันนี้ไปซอยคือกัน บัดนี้พอดีเพิ่นเป็นช่างเฮ็ดเฮือน เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ด เพราะว่าเฮือนเขาเจ้าสิเอาลูกเขยครับ เพิ่นมาคุมให้เพิ่นไปปูกระเบื้อง ไปเฮ็ดห้องหอให้ ก็เลยได้จ้างขุนดันมาล้างนะครับ จ้างขุนดันมาล้างให้ หมอนี่ก็บ่ขัด เอาซุอย่าง ขอว่าแต่จ้าง ว่าแต่ได้เงิน เพราะว่าเมียมันจ่อยหมดแล้ว <laughs> เมียมันจ่อย มันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมัน ตอนนี้ต้องเอาปั๊บน้ำแรงที่เป็นแบบหัวเข็มเลยครับ ยิงเจาะเลย ขี้ดินตรงนี้ เจาะให้มันขาดลงมาเลยนะ เนี่ย ให้มันขาดลงมาแบบนี้แหละ ปุ๊บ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 ลงมาแบบนี้เลย เจาะเอาเลย เจาะแบบปัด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 เลย เครื่องฉีดน้ำแรงตายไปสามโตแล้วครับ ตั้งแต่มีรถเกี่ยวมานี่ของผม เครื่องที่ตายล่าสุดก็คือ เพิ่นเอามาล้างอยู่นี่ล่ะปีกาย หลังจากผมล้างเสร็จ เพิ่นเอามาล้างต่อ น็อกเอาท์เซลเลย เพิ่นก็เลยได้ซื้อเครื่องใหม่ ปีนี้ผมก็เลยได้อาศัยเครื่องนี้ล้าง โอ้ โอ้ โอ้ย
มันหลายโค้ง โค้งมันหลาย
โค้งมันหลายแล้วเนาะ ส่วนสิล้างแล้วเปียกหมดผู้ล้าง ฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยกลับมาเบิ่งขุนดันล้างต่อ สิพาพ่อไปเอาไม้ไผ่ก่อน ลาวสิเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดไม้คัดหญ้า ฮะ เดี๋ยวนามีไม้พุ้นแล้ว นาพ่อใหญ่หน่อยพุ้น เออ มันก็ไม้ไผ่บงเด้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้นำครับ สำหรับช่วงนี้ก็ทีมงานรถเกี่ยวก็พากันจอดล้างกันเป็นส่วนมากนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีทุกท่านทุกคนครับ